แม่
สาธุให้ได้แม่ก็ไข่เนาะ
จ้า สาธุ
เพิ่นเด้อ
ค่ะแม่
สาธุให้ได้มาสร้างมาแปลงนำเพิ่นเนาะ
ครับแม่
เป็นยังบุญยังคุณลูกเต้าทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะสาธุ
ครับสาธุครับแม่ครับ
ให้ได้ให้โชคให้หมาน ถืกสามโตโลดเด้อลูกอะ
โอ้ สาธุแม่ สาธุสาธุ
พากันถืกสามโตให้ได้มาสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้แอดมินก็อยู่วัดป่าดงนาเพลินนะคะ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งเลขต้นไม้แม่ตะเคียนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ สิได้บ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็จะเสนอแนวทางไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ให้เอฟซีพิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะเด้อ บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ เฮาติดตามไปเบิ่งว่าต้นแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชค เพิ่นให้เลขออกมาแบบใด ให้มาลุ้นไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่คือเส้นทางที่จะเข้าไปหาแม่ตะเคียนนะคะ เฮาจะไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สิเป็นตัวใดนั่นให้มาลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ พาเอฟซีเข้าป่าเด้อค่ะ วันนี้เด้อ อยู่เลิกเติบเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าเด้อค่ะเด้อ
ก็สิได้ถามอีพ่อนำแหล้ว
ค่ะว่า อันอยู่นี่เป็นสถานที่หยังจังค่อยได้มาเป็นวัดแม่ค่ะ ขออนุญาตให้เห็นหน้าได้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย อันนี้ก็บ่รู้จักนำเพิ่นคือกัน คันว่าซั่นบ่รู้จักคือกัน เกิดบ่ทันดอก
อ๋อ
ในช่วง
เพิ่นว่าเป็นเมืองเก่าอีหลีบ่ค่ะ
อันนี้ก็ได้ยินมาอยู่
แต่สมัยปู่ย่าตายายเพิ่นดับไปเบิดละหลายปี
แต่สมัย
100 กว่าปี
เพราะว่าวัดนี่เพิ่นมาตั้งไว้ว่าเป็นวัดแล้ว บัดนี้เพิ่นจะค่อยมาตั้งบ้านทีหลัง เพิ่นเลยอยู่บ่ได้ เขาเจ้าเลยพากันย้ายหนีเบิด
อ๋อ
ย้ายเข้าบ้านท่อน
ย้ายเข้าบ้านท่อน
แต่ว่ามันเลยเป็นไว้นาเพิ่นเดิมๆเนี่ย วัดทงนาเพิ่นเดิมๆเนี่ยชื่อนะ
ครับ วันนี้ก็ไปทางในก่อนครับผม วันนี้
เออ นอกจากนั้นเฮาบ่รู้นำเพิ่น
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ตามที่ผมไอ้เกิดมาผมก็ที่เพิ่นพามาออก ผมก็มาก่อนหมู่นั่นแหละครับ ที่เขาเจ้าโลน้ำผมมันว่าแม่ตะเคียนทองน่ะ ผมย่างมันก้นหมวก อ้าวพากันมาเฮ็ดหยังเนาะ เขาจะว่ามาเอาเลขต้นยางว่าซั่นผมก็เลยเล่งไปอ้าวมันบ่แม่นต้นยางนี่ครับ แม่ตะเคียนทองนี่หึว่าซั่นเขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็เลยรู้นำผมเพราะว่าที่ผมรู้ผมก็รู้นำไอ้คนลาว ว่าผมไปนำคนลาวดู คนลาวเขาเจ้าแนะนำว่าไอ้ต้นตะเคียนทองมันใบคล้ายๆกับไอ้ต้นยางต้นยางมันสิใบใหญ่แม่ตะเคียนทองมันสิใบน้อย มานี่มาถากเบิ่งแล้ว ถากใส่กันเบิ่งแล้วครับหมองอื่น นี่ นี่เอากล้องมานี่เลย
มันเป็นยางออกบ่ครับหรือ
เปียกบางเปียก
แม่ตะเคียนทองเนี่ย
เปียก
เปียกสีบาง
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมถากแป๊บเดียวนี่เนี่ยแกนเหล้าเนี่ย
เบิดเปียกก็แม่นแกนรถ
แกนเหล้าเนี่ย
เปียกบาง
เปียกบางเปียกบางก็แม่ย่าง
อันนี้ไม้ย่างเปียกหนาได้ป่ะเนี่ยไม้ย่างเปียกหนา
เปียกหนา
ไม้ย่างเปียกหนา
ครับ
เราสิเป็นสาวย่นล่ะเนี่ย
อ๋อเป็นสาว
ก็สิเป็นสาวจักปีก็บ่รู้
ครับผม
สาวปากแดง
สาวปากแดงยำ
เขียนปูไฟมาอยู่สิ
อ๋อตั้งแต่ผมมาตั้งแต่
ก็บ่รู้นำล่ะเด้อ
ปูไฟเพิ่นมาอยู่สมัย
แต่ว่าจักปีอัน
ปูไฟมาอยู่สมัยรุ่น
ปูไฟอัน
ครับ
แล้วมาล่างเขาแม่ว่าปูมาแล้วปูมาแล้วก็เอาติ๊บเขาไฟไปก็ตักบาตรใส่บาตรให้ปูเนาะนี่ละเกิดมาก็ใส่บาตรให้ปูก็เจ้าก็เลยเอิ้นวัดปูไผ่
เป็นวัด
คือวัดปูนะวัดนาเพิ่นนะ
ใช่
เดิน
บัดนี้วัดพ่อก็เจ้ามาเปลี่ยน
วัดนาเพิ่น
เปลี่ยนโปรแกรม
วัดนาเพิ่นล่ะเดิม
มาตั้งบ้าน
เปลี่ยนโปรแกรมให้ลูกให้หลาน
มาตั้งบ้าน
อันนั้น
ได้อยู่บ่ได้มันเดือดร้อนบัดนี้คนล้มคน
มันฮ้อนมันเดือดคือเขาเจ้าว่านั่นล่ะ
ได้ ย้ายไปอยู่บ้านทอนนาเพิ่นเสมอย้าย
ฮ้อนมันเดือด
โอ้
ตะกี้เขาเจ้าก็มา
ปูทั้งสาย
ตั้งหมู่บ้านอยู่นี่
ตะกี้เพิ่นมาอยู่นี่ล่ะ
ตั้งหมู่บ้าน
เกิดบ่ทันดอกเพิ่นเล่าสู่ฟัง
ให้
เลยเพิ่นว่า
เว้าสู่ฟังเนาะ
ก็คือกันนี่ล่ะ
เต้กับยากันนี่สบาย
เพิ่นมาตั้งหมู่บ้าน มันเดือดร้อนเพิ่นก็เลยย้ายยับออกไป
ครับ
ยับออกจากวัดนาเพิ่นกับย้ายไปอยู่
นี่นี่
บ้านท่อน
หน้าปูเก่าหน้าปูหมู่ข่อยนี่ลงไปถ้ำลงไปหาถ้ำ
อันนี้คือประวัติของต้นตะเคียนนะครับ แล้วมีคนมาได้โชคหลายครับ
ตะกี้เขาเจ้ามาอยู่นี่ตั้งหมู่บ้านมันก็ตาย
โชคลาภ
ตายรู้นะว่าง่ายๆคนตายรู้เขาเจ้าก็เลยย้ายไปพุ่น
ครับ
ย้ายออกหมองสำหรับคนตายรู้
ครับ ก็เลยตั้งขึ้นเป็นวัดเลย
ก็เลย
ทางนั้นเห็นเลขค่ะ
ว่าวัดนาเพิ่น
เพิ่นมาเห็นหยังก็
95
95
ยังมีเห็นตัวเลขแล้วครับเห็น
อันนี้ก็บ่รู้นำเด้
นั่นบาทนี้
เบิ่ง
มื้อนั้นอยากให้มาคือหยังผมง่วง
เห็นตัวใดก็ค่ะ
95นะ
ไอ้ธูปจุดธูป
แต่ว่าอยู่นี่อยากตัวหนังสือตัวเลขชัดเจนขนาดนี้
บัดนี้บัดก็เจ้าไปซื้อ 725
725
ไปซื้อบ่ได้
อ๋อ สามตัว
ห้านี่ค่ะ ห้านี่งามเลยค่ะ เอฟซีนี่ เทิงมือแอดนี่เด้อค่ะ
วันนี้ว่าต้องได้เอาไปทำบุญ 20,000 บัดนี้งวดเบิ่งหนึ่งหั่น ว่าไอ้งวดนี้มันผ่านไปแล้ว หลายงวดแล้วเนาะ งวดใหม่คือใหม่ งวดเบิ่งหนึ่งหั่น งวดวันที่ 16 วันหนึ่งหั่นละ ครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไฟฟ้ามาจากบ้านมาฮอดที่
ครับ
จากที่ เขาเจ้าสิบ่ให้ผู้ใดเหรียญร้อน เอาผู้เดียว พ่อใหญ่แดง พ่อใหญ่แดง ส่วนเพิ่นมานำหมอใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มา
แม่นนะ
เดี๋ยว
คืออยู่
เนี่ยเมียเด็กยังบ่ใส่หัว
<laughs> ซื้อสิกลับก็บ่กลับ
เราบ่ซื้อบน เราซื้อ 25 ล่าง
<laughs> คนมั่นใจแฮง
แต่พี่น้องเราถืก 40,000
โชคลาภอยู่เด้อ วัดบ้านเฮานี่ วัดนี้
อ้อม เป็นระยะจัก 2 เมตรนี่ละ อันนี้ก็เมตรหนึ่ง 2 เมตรนี่ เทอ้อมมณฑลเลยนะ
เทฐาน
เวลาคนนั้นคนนี้ไปมาหาตัวสิ แล้วเจ้าก็จะได้รู้จัก โอ้ หม่องนี้เป็นแม่ตะเคียน
บ่ยากเด้ล่ะ หม้อมาเฮ็ดก็ได้เด้
ค่ะ อีกสักครู่จะพาเขาไปส่องเลขแม่ตะเคียนเด้อค่ะเด้อ
บ่หมดหน่อยเด้นี่
เทไปแอบอ้อม
บ่หมดหน่อยเด้นี่
เออ
มันหลายพันนี่
ขอ
ปูนหิน
ขอแรงศรัทธานำญาติ
ปูนหินทราย
500 มันเก่าพุ่น
แง่งไป ก็แต่ว่าตามที่เพิ่นมาบวงสรวงเพิ่นมานั่น เพิ่นว่าเป็นร่องน้ำเจ้าแม่งูจงอาง เพิ่นละว่าจั่งซี้ก็เว้าไปตามความที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเฮาบ่ฮู้ เฮา
ของทางส่งว่า
ก็เว้าไปตามที่เพิ่นว่านั่นล่ะ เมื่อที่เพิ่นมาเอาแผลแรก พระนิกรอยู่นี่ พระนิกรอยู่นี่ละ
ครับ
จากการเวิร์ดไปอยู่นี่บ้านนี่ ไปอยู่พุ้นบ้านนี่ พุ้นไปอยู่มุมพุ้น อันที่ว่าไอ้งวดเพิ่นสิให้น่ะ งวดที่มันออกไอ้ 16 17 น่ะ
ครับผม
งูตกปุ๊บลงมา
ตกจากข้างบนเหรอครับ
เว้ยเว้ย มันก็เลยเปลี่ยนทางกัน
โอ้ย เว้าบ่ทันจบอยู่
เออ เอา
ที่เพิ่นมาเอา
ครับ
พระนิกรอยู่หั่น งูตกปั๊บลงมา ไปเหลียวเบิ่ง ไปเหลียวเห็นกะตะตกปั๊บลงมา วานกาบไม้ พระนิกรเพิ่นว่า งู ว่าซั่น
ครับ
จานเวิร์ดอยู่นี่ เหลียวไปครับ งู มีงูตัวเดียว
มีงูตัวหนึ่งตก
งูมันก็เจ็ด งูตัวเดียวกันหนึ่ง
อ๋อ นี่
มันออก 16 17 นั่นนะ
ครับ
ครับ
วันนี้ผู้ใดก็เล็งเล็งใส่ตั้งแต่หม่องเอาแป้งเงินนั่นนี่นะ โอ้ย
ครับ ครับ
5กับอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับผม ครับผม
เออ ก็ไงสิเว้าสู่ฟังบัดนี้
ครับผม
เบอร์โทรอันที่ว่าเอาเบอร์ให้ไปตัดออก
ค่ะ ค่ะ 40545275 เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเห็นต่างจากนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ เลขแม่ตะเคียนวัดป่าดงนาเพลินนะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ